สมาชิกเครือข่ายจักรยานหาดใหญ่กว่า สามสิบ คน และทีมงานสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ ลงแรงร่วมกันทำความสะอาด และปรับพื้นที่โรงเรือนบนพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย ตารางวา ในหมู่บ้านภูธารวัลเล่ ถนนปุณกัน เขตเทศบาลเมืองคอหงส์ เพื่อใช้เป็นที่เก็บและซ่อมจักรยานของเครือข่ายจักรยานหาดใหญ่ คุณจารุวรรณ เหาตะวานิช เจ้าของหมู่บ้านภูธารวัลเล่ หนึ่งในผู้รักการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยาน เห็นถึงความตั้งใจของเครือข่ายจักรยานหาดใหญ่ จึงอนุเคราะห์อาคารหลังดังกล่าว เพื่อใช้ในโครงการซ่อมจักรยานให้น้องของเครือข่ายจักรยานหาดใหญ่
จักรยานที่เหลืออยู่ตามสถานที่ต่างๆ หรือบางคนเนี่ยที่มีครอบครัวแล้วไม่ได้ใช้แทนที่จะตั้งกองไว้เนี่ยสามารถเอามาเป็นประโยชน์ให้กับมาซ่อมแล้วก็ส่งต่อผู้ใช้ประโยชน์ได้ดีกว่า
ระบบอะไหล่ที่ซ่อมจักรยานให้น้องในกิจกรรมซ่อมจักรยานให้น้องก็จะมาเก็บไว้ที่นี่
ขณะเดียวกันอีกไม่นานอาคารหลังนี้ยังจะใช้เป็นที่ทำการและที่ประชุมของเครือข่ายจักรยานหาดใหญ่ ที่สำคัญที่นี่จะเป็นโรงเรียนสอนปั่น สอนซ่อม และดูแลจักรยานเบื้องต้นด้วยตนเองอีกด้วย
แล้วก็เป็นโรงเรียนสอนขับขี่จักรยาน ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ให้มาหัดกันที่นี่ที่นี่มันจะมีเนินมีทั้งเสือภูเขาแล้วก็เข้าไปอยู่ในป่าข้างหลังนี่ได้เลย ทั้งจักรยานแม่บ้านก็มาฝึกเอาที่นี่ได้เลยก็ใครที่ต้องการซ่อมจักรยาน ก็เอามาฝึกกันที่นี่ได้เลยต้องการเป็นช่างซ่อมจักรยานโดยเฉพาะจักรยานแม่บ้านที่เป็นอย่างเงี้ย เป็นจักรยานแม่บ้าน เราก็จะมีช่างอาสามาสอนมาเป็นครูให้โดยช่างมืออาชีพมาสอนให้
นอกจากนี้เครือข่ายจักรยานหาดใหญ่กำลังรวบรวมความเห็นผู้ใช้จักรยานเกี่ยวกับถนนนำร่องปลอดภัยสำหรับจักรยานในถนนสายหลักเสนอต่อเทศบาลนครหาดใหญ่ โดยถนนนำร่องดังกล่าวจะมีป้ายรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยและให้ระมัดระวังจักรยานเพื่อสร้างความมั่นใจและส่งเสริมให้ผู้คนหันมาใช้จักรยานในชีวิตประจำวันและเพื่อการออกกำลังกายกันมากขึ้นภานุเทพปานหมีถ่ายภาพทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่รายงาน